สวัสดีค่ะ เพิ่นขายจ้า ซื้อจ้าซื้อ มีมีแนวใส่บ่พี่ โอ้มีใส่แนวใส่บ่ล่ะ แม่น เอาไปเอาไปจั่งใดนี่เอาไปขะให้ผู้ใดหรือ
อยู่ตรงโต๊ะอะค่ะ
เอายกไปตรงโต๊ะติ
ค่ะเดี๋ยวหนูยกไว้
จ้ามามามา โอ้อ้อย เพิ่นขายเบิดซุอย่างแม่นบ่ค่ะ
ค่ะพอวันสุดท้าย
จ้า
มันมันเป็นเงา
โอ้ยตายเลย
ไปซื้อตาม
ถือเอาลูก ให้เพิ่นสิใส่ถุงให้
เพาะก็คือ ก็คือเอาไปเพาะใส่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 ถาด ตะกร้าก่อน โรยโรยใส่ตะกร้าเสร็จพอมันขึ้นมาก็ เอาถาดเพาะหรือถ้าไม่สะดวกใช้ใช้ถาดก็หยอดเป็นหลุมครับหลุมละเม็ดสองเม็ด เพราะว่าส่วนใหญ่มันงอกเกือบ
เพชรถือเอาลูก
ถ้าไปซื้อตามตาม ก็คือ งอกของ
ถือดี
เปอร์เซ็นต์ขึ้นเพราะฉะนั้นหลุมละเม็ด ปุ๊บ สี่ห้าวันโผล่มา พอมันต้นกล้าได้เต็มที่เลี้ยงต้นกล้า
มีต้นอันมีสตรอเบอรี่มีมะเขือเทศเนี่ยผม
นี่มะเขือเทศเนี่ยพร้อม
ดีกว่าที่เราไปจัดอยู่ของแปลง พื้นที่ที่มีเมตรหนึ่งคูณสิบเมตรที่ต้องรดน้ำสิบเมตร
อันใดเพิ่นขายแน่จ้ะอันขายเบิดเลยบ่จ้ะนี่
ได้ขายบอกเด็กหน่อยด้วยจ้ะ
จ้ะ จ้ะ โอ้ยมือ พี่น้องเอ้ย มามามือสุดท้ายก็ดีอย่างหนึ่งพี่น้องได้ซื้อของพี่น้องซื้อผัก ผักเต็มเพิ่นขายเบิดซุอย่างค่ะ หาเลือกซื้อ กะเพรา กะเพรามันเอาไปขายอัน กะเพรานี่เพิ่นอันขายต้นละเท่าไหร่อีหล่ะ กะเพรานี่
กะเพราค่ะ
จ้ะ
นี่ค่ะถามอันพ่อค่ะ
ติ อันนี้คะน้าหยังคะ เอาได้เลยแม่นบ่ ต้นเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ต้นสิบบาทค่ะ
ต้นสิบบาทอันผักคือเพิ่นเนี่ยติ
ใช่ค่ะ
มีอะไร จิ้มเอาไหมเนี่ย ขอมีดก่อนเลย
มันเลยมันมันคือผักอีหยังล่ะ ผักเชล อืมจะได้บักเขือพุ่น บักเขือก็ต้นละสิบบาทบ่ล่ะ พี่น้องเขาสะออนผัก ก็ได้แล้วกะหล่ำสองหัวหัวละยี่สิบมันขายให้
อัน แม่จ่ายเงินแล้วแม่นบ่จ๊ะ
จ่ายแล้วจ้ะ จ่ายอยู่โต๊ะแล้วจ้ะ โอ้ผักเซลล์ดิ อืม มะเขือเทศเราจะเอาผักอะไรล่ะเพชร เราจะผักอะไรดี ดอกกะหล่ำก็นั่นไปแล้ว มะเขือเทศบ่เอามะเขือเทศบ่เพชรเฮา เอาพริกบ่
พริกขี้หนู
ขอบคุณที่รับชมนะคะ วันนี้เราพามาเลาะซื้อผัก กะหล่ำเบิดแล้วเหลือหัวเดียว เครือมันหนังเนาะนี่เครือมันหยังเนาะนี่
นี่หอดนอนไปแล้วไม่แต่
อืม
นอนก็ลงมาดู
เอาแต่กะหล่ำเนี่ยละลูกปะ
หุ่นมีสองหัวหุ่นน่ะ
ไปค่ะทุกคน
สามหัว
มามือสุดท้ายก็ได้ของไปอยู่เด้อค่ะเด้อมามา มาเก็บตกมาหาซื้อผักค่ะขอบคุณที่รับชมใหม่ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์
เอานี่ไปบ่ มีอ้อยพร้อม อ้อยโคนตึน
ขอบคุณที่กดซับสไครบ์นะคะขอบขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดี